เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนใช้งานบอร์ด อี เอส พี แปดสองหก เบื้องต้นกันนะครับผมโดยอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือบอร์ด อี เอส พี แปดสองหก พระเอกของเรา แล้วก็สายอัปโหลด หนึ่ง เส้นนะครับผมทำการเสียบเข้าไปที่โน้ตบุ๊กเลยนะครับ เราจะทำโค้ดไฟกระพริบกันนะครับผมโดยอันดับแรกนะครับ เราจะต้องมีโปรแกรมที่ต้องการเขียนโค้ดก่อนนะครับผมเราก็ต้องไปทำการดาวน์โหลดก่อน เข้าไปที่ Google นะครับผมแล้วก็พิมพ์ว่า arduino dot cc นะครับ โอเค enter จากนั้นนะครับเข้ามาที่ software แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมมาที่ Arduino ไอ ดี อี หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่งเก้า นะครับผมของผมเป็นระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ ต้องเลือกเป็น Windows โอเค แล้วก็ just download ครับ แล้วก็ just download โดยมันจะทำการดาวน์โหลดโปรแกรมให้นะครับผม จากนั้นนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดของเรานะครับ ก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อย กด next next ไปนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็จะได้เจ้าตัวโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี นะครับผม โดยอันดับแรกนะครับ เราใช้บอร์ด อี เอส พี แปดสองหก ใช่ปะเราก็ต้องทำการติดตั้งมันก่อนนะครับผม เข้ามาที่ไฟล์ เลือก Preference ครับ โดยทุกคนนะครับจะต้องทำการก๊อปจะต้องวางลิงก์ก่อนนะครับผมในการใช้งาน เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม กดโอเค จากนั้นนะครับเข้าไปที่ Tools นะครับ แล้วเลือก Board แล้วก็เลือก Board Manager รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์ อี เอส พี แปดสองหก นะครับ อ่า ก็ทำการเลือก select version นะครับผม ผมตอนนี้นะครับผมใช้เวอร์ชัน สองจุดห้าจุดศูนย์ นะครับผม ก็ทำการติดตั้งได้เลย โอเค ต่อมานะครับ เราจะทำการเขียนโค้ดกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ เราก็ประกาศตัวแปรเป็น integer ผมเขียน แอล อี ดี ก็เป็น แอล อี ดี แล้วกัน ในบอร์ดนี้นะครับ จะมีหลอด แอล อี ดี ในตัวก็คือขา ดี ศูนย์ และ ดี สี่ นะครับผม ในที่นี้ผมจะทำเป็น ดี สี่ แล้วกัน ก็มาที่ฟังก์ชัน setup นะครับผม พิมพ์ pin mode นะครับผม แล้วก็ตัวแปรของเรา แอล อี ดี นะครับ หลอด แอล อี ดี ของเราเป็น output นะครับผม แล้วก็มาที่ฟังก์ชัน loop นะครับผม ฟังก์ชัน loop นี้เราจะทำการเขียน digital write แล้วก็ตัวแปรของเราเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็หนึ่งนะครับผม หนึ่งนี้ครับจะแทนด้วยการติดของหลอด แอล อี ดี นะครับผม ส่วนศูนย์นะครับจะเป็นการดับของหลอด แอล อี ดี นะครับผม โอเค จากนั้นนะครับผมจะทำการหน่วงเวลาสักนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเราจะทำไฟกระพริบใช่ไหมหนึ่งวินาทีนะครับ หนึ่งวินาที delay นะครับ ก็คือ หนึ่งพัน นะครับผม แล้วก็ก๊อปมาวางเลยครับ เปลี่ยนจากอันนี้เป็นศูนย์นะครับผม อ่า มันก็จะทำการติด หนึ่งวิ แล้วก็ดับ หนึ่งวินะครับผม ลูปมันก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับ เราก็มาที่ Tools นะครับ เลือกเป็น อ่ะแล้วก็มาที่ อี เอส พี แปดสองหก บอร์ดนะครับผมแล้วก็เลือกเป็น Node เอ็ม ซี ยู ศูนย์จุดเก้า หรือ หนึ่งจุดศูนย์ ก็ได้นะครับผมอันนี้ผมเป็น หนึ่งจุดศูนย์ แล้วกันนะครับแล้วก็มาที่ Tools อีกครั้งนะครับผมทำการเลือกพอร์ตที่ถูกต้องนะครับอ่าพอร์ตที่เราเสียบไปนี้มันก็จะขึ้นนะครับของผมเป็น COM สิบเอ็ดนะก็คือเป็น COM สิบเอ็ดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการอัปโหลดเลยโอเคนะครับตอนนี้อัปโหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาดูผลกันหนึ่ง สอง สามปึ๊บเห็นไหมไฟมันก็จะติดหนึ่งวิแล้วก็ดับหนึ่งวินะครับกระพริบไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับโค้ดนี้นะครับก็เป็นการเขียนโค้ดเบื้องต้นอยู่นะครับผมซึ่งทุกคนนะครับสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในกับไฟบ้านนะครับผมเปิดปิดไฟบ้านได้นะครับผมหรือว่าเปิดปิดปั๊มน้ำเพื่อรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงบ้างครับกับการสอน อี เอส พี แปดสองหก เบื้องต้นนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ